สามารถช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟค่าขนมของผมได้ตามช่องทางนี้เลยครับ
ครับการลงทัวร์นาเมนต์ในวันนี้ จะเป็นยังไง ติดตามชมกันเลย ปะโถเอ้ยทัวร์นาเมนต์ มันยังไงอ่ะเขาสุดอยู่แล้วอ่ะ เงินเขาเติมไปตั้งเท่าไหร่ใช่ไหมเพื่อให้เขาเทพอ่ะ เขาอยากเทพเขาก็ต้องเติมใช่ไหมล่ะ
Get out of my way.
มัน ทุกคนอาจจะบอกเอ้ยอะไรวะเกมโถเอ้ยอยากเทพต้องเติมเหรอวะ มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะ ที่ต้องเติม เพราะว่าถ้าหากไม่เติมเนี่ยมัน ก็จะไม่เทพตรงนั้นเราก็ต้องเติม อ่าประมาณนี้ ประมาณนี้ที่เราต้อง เออประมาณนี้ โอ้โห sniper sniper ครับท่านผู้ชม เราโดน sniper ตูม บูมฮ่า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 เลยจริงๆนะ โอ้โห บูมไปอีกหนึ่งครับท่านผู้ชม บูมไปอีกหนึ่ง รอรอแป๊บ รอแป๊บรอแป๊บเราจะไม่ เราจะไม่ บูมไปอีกหนึ่ง
Well done.
บูมไปอีกหนึ่ง บูมไปอีกหนึ่ง อุ้ยอุ้ยหลบหลบ เขาหลบท่านผู้ชม เขาหลบท่านผู้ชม โอ้โห โอ้โห โอ้โหเขาหลบท่านผู้ชม ชมเขาหลบ โอ้ยติดตาติดใจ มันตะเตือนหัวใจมากท่านผู้ชม
Three, two, one.
โอ้ชนะว่าจะเข้าหลังแล้วหน่อย เอาชิบหายแล้วเผลอ เผลอเพื่อน โทษ เผลอเผลอเผลอ เผลอเผลอเผลอจริงๆเผลอเผลอ โอ้เพื่อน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 เดี๋ยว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  ขอเปิดโล่ก่อนเพื่อน เพื่อนนี่ก็รีบเนาะขยัน เพื่อนเพื่อนขยัน เพื่อนรีบร้อน เพื่อนขยันมาก ใครจะแตกก่อน มาลุ้นกัน ใครจะแตกก่อน เราแตกด้วย เราแตกด้วย มาเพื่อน เอาโล่มาให้หมด เออ เจ็บ เจ็บแสบแน่นอน เจ็บแสบแน่นอน เจ็บแสบแน่นอนเพื่อน เจ็บแสบแน่นอนเพื่อน โอ้โห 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 คิดจะพุ่งใส่ คิดจะพุ่งใส่ ไม่เอาหน้า ไม่เอาหน้า อยู่ไหนแล้วเนี่ย อีกตัวหนึ่ง อยู่นู่น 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 หลบแล้วด้วย
Three, two,
หลบแล้วด้วย โอ้โห
You have won the match.
ว่าไม่เหรียญทองว่ะ เควสบอกว่าต้องเหรียญทองอ่ะ ไม่ได้ มันไม่เหรียญทอง มันไม่ได้ อ้าว ไม่เหรียญทองก็ได้เหรอเนี่ย ได้เฉยเลย หมายถึงเหรียญทองนี้เปล่าวะ ไม่รู้ฮะ มันก็ต้องใช้ มันก็ต้องใช้ตังในการเปิดไอ้นี่อีกอยู่ดีแหละ
Three, two,
ก็ลำบากไปอีก
go. Let's get things started.
โอ้ยอ โอ้ยอ พุ่ง พุ่งสวยเลย โอเค มาดู มาดู โอ้โห มาถึงก็ first bus first bus โอ้ first bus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  เพื่อนเพื่อนขอหน่อยบ้าง เพื่อนขอบ้าง first bus ตามหลังเพื่อน ตามหลังเพื่อนหน่อย ตามหลังเพื่อนหน่อย ว้า แย่จัง โอ้โอ้เพื่อนช่วยช่วยหน่อยเพื่อนโอ้ my god เพื่อนไม่เปิดโล่มาแทงให้เลยอ่ะเพื่อน จิตใจเพื่อนทำด้วยอะไรอ่ะจิตใจเพื่อนทำด้วยอะไร ใจเพื่อนทำด้วยอะไร โอ้นี่ไง เจอไปสิ missile แปด โอ้พระเจ้า ฉันเจอแล้วเหรอดิ ตอนนี้ฉันเจอแล้ว เอาตอนนี้ฉันเจอแล้วครับของจริง โหดแท้ๆเหลา เขา tag team กันแจ่มมากเลย
Three, two, one.
แตกต่างจากเรา tag team อะไรกัน ทำอะไรกัน เมื่อกี้มาแทงข้างหน้าให้หน่อยก็ได้เพื่อน มันโถเอ้ย แค่มาแทงด้านหน้าเราเนี่ยเพื่อนมาไม่ได้เลยอ่ะเพื่อนแบบว่า ไม่เอาฉันไม่อยากแทงนาย นายไม่คู่ควรให้เราต้องไปแทงอะไรอย่างนี้เพื่อนว่ามา โอ้ยฉันตายแน่เพื่อน บาซูก้าจะลงหัวฉันแล้ว โอ้โห ฉันคงต้อง ฉันคงต้องอย่างนี้แหละนะเพื่อนนะ โอเคบาซูก้าตาย บาซูก้าตายทีนี้เอาไงต่อข้างหลังเพื่อนข้างหลังเย็ดเคเพื่อนกูเอาอีกแล้วบาซูก้าอีกแล้ว บาซูก้าอีกแล้ว บาซูก้าอีกแล้ว โอ้โห เก่งจุง ย้อนนิดเดียวไม่ตาย บ้าแล้ว บ้าแล้ว โอ้ย อุ้ย missile แปด ของเขาดีจริงอะครับ โอ้โห
Three, two, one.
โอ้ โอ้ยโอ้ย
Defeat.
โอ้โห รอบนี้เจอของจริงไปเลย ใช้อาวุธโหดอะ รอบนี้ทำอะไรไม่ได้อะ ดูดิ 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 โอ้โห แต่ละคน โอ้ย เรายังเก็บตังค์อยู่เลย เขานี่อะไรห้าต่อในในโหมดทัวร์นาเมนต์นี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ นี่ไม่เคยไปไกลกว่าเหรียญทองเลย ปัจจุบันนี้อยู่เหรียญทองก็คือเหรียญทอง ปัจจุบันนี้ไม่เคยไปไกลกว่าเหรียญทองเลย อยากได้ อยากให้เราไปไกลกว่าเหรียญทองนะ แต่ว่าเราไม่ เจออีกแล้วครับ เจออีกแล้วครับ โอ้โห เจออีกแล้วครับ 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 ผมแตกไปดีครับ เน็ตเน็ตมาเน่าอะไรตอนนี้ครับ ถามจริง เน็ตมาเน่าจังหวะนี้นะ โอเค แจม ล้างแค้นไปดิ
Fire.
เดี๋ยวตรงนี้ก่อน
Critical damage. Fire.
เมื่อกี้ยังไม่ทันทำอะไรเลย โอ้โห โอ้โห สู้ไม่ได้อีกแล้วครับ ตานี้นะครับ ตานี้ก็เอาอีกแล้ว ตานี้เอาอีกแล้ว ตานี้เอาอีกแล้ว ตานี้เอาอีกแล้วครับ สู้ไม่ได้อีกแล้ว จัดการพวกนี้ด้วยนี้ก่อนแล้วกัน อาร์คเทเรนค่อยว่าอีกที โอ้โห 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 อ้าว แล้วใครเฝ้าหลังอ่ะ อ้าว ถึงกับเหวอแดกเลยครับ ถึงกับเหวอแดกเลย อ้าว อ้าว ถึงกับเหวอแดกเลยครับ อาร์คเทอร์เลนเหมือนกันแต่แพ้ครับผม อาร์คเทอร์เลนเหมือนกันแต่แพ้ครับ อาร์คเทอร์เลนเหมือนกันแต่แพ้ครับผม ไอ้ยาโถ่เอ้ย
Three, two,
ทำอะไรไม่ได้เลยเว้ย
Defeat.
เจอของจริงทุกตาเลย เจอพวกใช้ปืนโหดทุกตาเลย หุ่นโหด ปืนโหดอย่างนี้คู่กัน เก็บให้ได้หกหมื่นกว่า เพื่อที่จะเอาไปซื้อปืนลำแสงคลื่นไฟฟ้า ยังไม่มีปัญญาเลย
Let's get things started.
เล่นไปเล่นมาเจอมิดไซล์ปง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  กี่ฮอตตดหายกันเลยทีเดียวเชียว มันไม่มีปัญญาจะสู้จริงๆ ไม่มีปัญญาจะไปต่อกรกับเขาเลย ว้าว โอ้เขาก็มี เขาก็มี Arcturus โอ้ในเมื่อเขามี Arcturus เราจะทำไงดี ทำง่ายๆ อ้าว เฮ้ย วิธีเป้าหมายเปลี่ยน ชิบหายแล้วไอ้ Arcturus จะเอาไอ้ Arcturus ให้ตายก่อนแท้ๆ เอ็ดเคเวรแล้วไง เฮ้ย โอ้โห ปืนครบ สวยงามเลยเจอปืนคกเข้ามา ไม่มีปัญญาแหละจะปืนคกเข้าไป ปัญญาหดตดหาย ปัญญาหดตดหายกันเลยทีเดียวเชียว โอ้โหชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ววิ่งจะหมดแล้ว
Three, two, one.
เอาอันนี้ให้ได้สักตัว โอ้โห ไปตายกันนะเนาะ เวลาจะหมดอยู่แล้วเมื่อกี้ชนะได้เลย ไม่น่าออกไปเลยเพื่อน เพื่อนไม่น่าห้าวเป้งเลยเพื่อน โอ้เพื่อน โอ้เพื่อน เพื่อนไม่ห้าวเป้งแต่ว่าเพื่อนก็ เพื่อนเจ๋งดีนี่หว่าเพื่อน เพื่อนไม่ห้าวเป้งแต่เพื่อนเจ๋งดีนี่หว่าเพื่อน โอ้ ไม่ห้าวเป้งนะเพื่อนนะไม่ห้าวเป้งนะเพื่อนนะ ไม่ห้าวเป้งนะเพื่อนนะ เพื่อนอย่าห้าวเป้งนะ เพื่อนอย่าห้าวเป้งนะเพื่อน โอ้โห โดนหลายทางเกิน ไม่งั้นไอ้นั่นก็ตายแล้วอ่ะโอ้ สวยงามจริงๆเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ปืนครกเพื่อนปืนครกเพื่อนระวังเพื่อน ปืนครกปืนครก โอ้ ว้าวโอ้ว้าว เดือดแท้ โอ้โหปืนครก เฮ้ยเบื่อปืนครกเว้ย ไอ้พวกมีตังเติมซื้อปืนครกนี่น่าเบื่อ อีกแล้วเหรอ โอ้โห ทำอะไรไม่ได้จริงๆนะครับ ไอ้ปืนครกที่ซ่อนอยู่ตรงนั้น
Three, two, one. Defeat.
เจอไอ้ปืนครกเข้าไปทำอะไรไม่ได้เลยนะ เติมเงินโหดนี่สู้ยากมาก ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
One, go. Get out of my way.
เรามันบุกไม่ต้องไปมันเรามันบุก เชี่ยเล็งขนาดนี้ปืนคกปะเนี่ย โอ้โห
Noob identified.
หลังเพื่อน โอ้โห เพื่อน เพื่อน โอ้เพื่อนยื่นออกไปซะ
Killing spree.
ย่า เลยตัวที่หลบอยู่นั้นทำอะไรอ่ะ เจอคนหลบหนึ่ง อี เอ เศร้าเลย น้อยสุดก็ล้างแค้นได้ เจอสายหลบหนึ่ง อี เอ ครับท่านผู้ชม เชี่ย
Identified. Well done.
โห เจอสายหลบหนึ่ง อี เอ อือหือสายหลบหนึ่ง อี เอ หลบเพื่อนมันเล็งตูอยู่เนี่ย เดี๋ยวก็เต็มเต็มเป้าละตุงกันเลยทีเดียวเชียว
Humiliation. Well done. Three, two, one.
Arc Turret ทำอะไรไม่ได้เลยครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเจอแบบ ล้อมหน้าล้อมหลังครับ นี่มาแล้วปืนครกเป็นไง โอ้ โอ้โห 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 โอ้ย โอ้ย เฮ้ย ไอ้ ไอ้ยา ไอ้ยา บังเก่ง มึงเกิดอินเดียหรือไงศาสตร์บังกลาเทศไอ้เหี้ย บังเก่งเหลือเกิน บังเก่งเหลือเกิน โอ้ ไอ้นี่จะบังนะนายจ๋าโอ้โหนายจ๋าจะบังหน่อย นายจ๋าขอบังหน่อยนายจ๋า ขนาดนั้นเลยนะเพื่อนนะ โอ้โห ขอบังหน่อยนะใจนายจ๋า อือหือ สวนกันไป เออเอาได้ไหม ขอบังหน่อยนะใจนายจ๋า มึงไม่ต้องหลบหรอกนายจ๋า มึงออกไปตายนั่นแหละนายจ๋าไม่ต้องหลบ ว้าวสุดยอดเลยนายจ๋า ทำไรกัน ทำไรกันนายจ๋า ทำไรกันนายจ๋า
Three, two, one.
ทำอะไรกันนายจ๋า
You have won the match.
เอ็ม วี พี ต้องได้ฉันแล้วนะนายจ๋าสองตัวเออ ไม่ฉันนี่ฉันเคืองนายจ๋านายจ๋า เย็ดเคแม่งอาร์คเทเรตกูโดนบัง งดงามมากนายจ๋า บังซะไม่มีที่จะไปเลย โอ้โห